ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสกุลพล Official นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ครับนะคะเหมือนกับสกุลนะคะ ช่องเรางดดราม่างดเปรียบเทียบนะคะด่ามากูด่าสวนนะจ๊ะวันนี้มาเจอกับรีสอร์ทเคลื่อนที่ของเรา หวังว่าสิไข้ขึ้น ถึงเวลาทานข้าวแล้วนะคะ ก็คือทานข้าวนะคะ ไม่ใช่เล่นโทรศัพท์นะคะ เสร็จแล้วล่ะขอบคุณสำหรับ FC พี่ชายสุดที่รักของเรานะคะ ที่ give to money for me already buy shop นะคะ ไปซื้อแล้วค่ะพี่น้องไปซื้อเรียบร้อยแล้วเฮ็ดได้แล้วแต่ว่ายังไม่ครบนะคะ งงบอ Thank you give to money for me already buy shop ถึกแล้วนี่หว่าหามึง ส่วนนี้ก็หนาฮ้อนอยู่ค่ะ เดี๋ยวฝนเจอกันแน่ค่ะ จักสี่อันแล้วไม้จักสามอันเนาะเป็นสี่อัน เตียงไผเตียงมันละนั่งตั้งบ่ต้องปูอย่างนั่งแต่งหน้าอยู่เทิงเตียงเลยคือสิเก๋ดี
เอากล่องขึ้นเตียงเลยเหรอ
ไม่กล่องไว้ข้างล่างไง แต่ขึ้นไปเตียงเลยไม่ต้องเอาลงข้างล่างไง งงอะสิพี่เปียกพี่เปียกไม่ต้องงงหรอก บุยสองชั้น <laughs> มันแม่คอนโด คาสิปันนั่นคือบ่ซื้อขี้ดินไปนำแต่ว่าช่วงนี้บอกตรงๆคือช่วงนี้เก็บตังค์อยู่นะคะ ว่าจะออกรถเกียร์อยู่เพราะแม่นรถเกลือที่ว่าอยู่แกดำหรือว่าอยู่ <laughs> บ้านดุงนะคะ อันนั้นรถเกลือค่ะอันนั้นนะรถเกียร์คือยี่ห้อเกลียนะคะ <laughs> งงบอคือซูซูกิเกียร์นี่นะ หรือว่าจะเป็น อาจจะไปซื้อดีแม็กสักคันหนึ่งค่ะพี่น้อง มาละตีคอกดีๆจอดหลังเวทีแล้วเอาปิยพรกับพี่เปียกบอมแบมมาขึ้นนั่งอัดเทิงๆลงกันนะสองสั้นนะ
รถน้อยๆนะบอ
มันจะเป็นบึงเนาะ
รถสี่ล้อครับปกตินี่แหล้ว แรกเข้ามาจอดหลังเวทีก็กดรีโมทอีจึงออกอีจึงออกหลักก็แล้วเห็นไหมแล้วอัดสี่คนก็ไปอยุ่งเทิงไปสองสั้นเดินดันขึ้นอีแล้วขึ้นไปเทิง
แบงค์
เอาเมียมาตามแล้ว
ถามในกลุ่มหมอลำซิมีใครยกลังไปผิดไหม เพราะว่าลังชุดเพชรไม่เห็น
เราจะไปแบงค์เหรอ
เอามือก็ยางไปหา
สองลังเอง
เอาแล้วคือจะถามในกลุ่มหมอลำ
เออ
หมอลำเขาบริยกเองนี่
ไม่เผื่อเขามาแล้วไงแล้วก็ไปย่างเมื่อไหร่ว่าไง
นี่เดี๋ยวลังมันเป็นลังอีแมงวะนี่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 สีม่วงม่วง
ใหม่ๆดอกว่ามีซื้อ
นี่แหละสีม่วงนี่แม่นลังไม่ไม่บ่มีซื้อนี่
แม่น
เอาเมจิกอยู่ในกล่องเพชรก็บอกเขียน
ยางหาไม้ลูกสาวยางหาไม้บ่มีไฟบอกเด้อสิติดให้
ถามในกลุ่มหมอลำเลยเนาะ หมอลำเขาบ่ได้ยกเอง
ไปเปิดหาทุกเต้นเลย ไล่หาตั้งแต่เต้นบักตันนี่ไป
เอาลงให้บ่ล่ะ
นี่นะคะทำให้แล้ว พี่ชายเรานะคะเดี๋ยวยังไม่ปูให้ด้วยเพราะว่า ซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ ซื้อมาให้ไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนผ้าผ่าแอมนี่ก็ สั่งมาแล้วนะคะหลังคาก็คือสั่งมาแล้วค่ะ จ่ายตังค์ไปแล้ว 3,300 6 ผืน 6 ผืนจ่ายมาแล้ว3,300แล้วก็ผ้าปูกระจายไปแล้วค่ะจ่ายพี่เป้าไปแล้ว1,000 บาท ผ้าปูได้มา4 ผืนนะฮะ กินข้าวค่ะกินข้าวไม่นั่งเว่ากันอยู่ปานนั่น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะที่จะกินรถ
ซกเล็กค่ะ
อย่างสกเล็ก
ซกเล็ก มีข้าวมันไก่อย่างเดียวก็ตำบักทั่ว
ห้องน้ำไม่ใช่
เอาเจ็ด ดอก
ได้ยินมาละ
ฮะ
ห้องน้ำไม่ใช่
ห้องน้ำอยู่ใส
ครับ
ห้องน้ำอยู่ในป่านะคะ วันนี้ห้องน้ำในป่าเดินเข้าป่าอย่างเดียวเลยค่ะ
ปลาใส ใกล้ไปเขาบ้างกี้ไหม <laughs> หาตัวคนดีแท้
ฉันบริโภค
สวัสดีครับ
อันนี้ผัวข่อยเด้อตัวยังไงนี่
ครับ
ว้ายกูมีเหรียญบาทเอาเหรียญบาทให้กูได้โซกูจะไปเซียนนแล้วหาเหรียญบาทก่อนเพื่อละร้อย ห้องน้ำก็ย่างหารอเอาซื้อเฮานี่ล่ะแต่ว่าเป็นห้องเดียว แต่ว่าถ้าขี่ก็ยืนหาได้อยู่แต่ถ้าบ่ไหวคือเขาป่าอย่างเดียวป่าก็รกรก เพราะว่าซ้อดีใจแล้วครับมื้อนี้เห็นแล้ว ที่ขี้ไม่ต้องสนใจ เพียบ ป่าหิมพานต์
ใส่ไว้ที่ได้ ทำง่ายๆ เวลา
คำสั่งยังบ่ออกมาครับเพิ่นบอกว่าให้ปูสาดเตรียมเสื่อซื่อๆ ครับ มันก็เขียนไว้อยู่แหม
เวลาจมให้
ทุ่มครึ่งพุ่นไหมลูกพี่ ลูกพี่คือฟ้าวอยากสร้างลูกน้องแท้ลูกน้องไห้ได้เนี่ย ให้อาบน้ำก่อนได้บ่
เวลาน้ำมันจกให้ยาก
บ่ยากครับ ผมจื้อได้คุณโต
เดี๋ยว
XL กับ M ครับ อันนี้ S กับ L ครับ อันนี้ตั้งแต่ 2XL 3XL แล้วก็ 4XL ครับผม120 20ครับผมมีแค่นี้ ทั้งหมดอยู่ที่500ตัวครับผม
แยกศิลปิน แยก เดี๋ยวละ
ความหมายคือ ต้องให้เขามาเอาเทละเซต
เมียนศิลปินมา
ถ้าเอามาตู้มแล้วตบตาย
นั่นล่ะ
แต่สิ่งแรกคืออยากให้ได้มาอยากให้ได้ใส่ก่อนคือ ศิลปิน เพราะว่า
ยังครบไซส์
ครบสายก่อนศิลปินกับ
เอสนี่ก็ผู้น้อยๆจังอุ๋งอิ๋งจังหยัง
แมนบ่แม่นคือความหมายว่าคันให้พี่คอนวอยอันนี้คือบ่ได้ว่าเลยนะคันให้พี่คอนวอยก่อนอ่ะบางเทื่อเพิ่นเฮ็ดงานอยู่บางงานคือเพิ่นบ่ได้อันได้ใส่ได้อาบน้ำเพิ่นก็บ่ปานใดแต่ว่าศิลปินเราจะต้องพร้อม เพราะว่าคุณไม่ได้ทำอะไรแค่ นะคะตามนั้นเด้อ
ถูกต้องค่ะ
อย่ามาดอกมาลามานะคะตบนะคะด่ามา อันนี้ของน้องออนะคะ วันนี้มีเซอร์ไพรส์ออด้วย ไม่รู้เห็นพี่นนท์บอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ออ <laughs> ขึ้นบาร์แล้วพี่น้องเด้อค่ะพี่น้องอันเข้ามาชมคลิปของ เสียนนท์ลำพูน Official บอ มีต่อหลังบอมีอย่างต่อหลังบอ
บ่
มีแต่เสียนนท์เจอ
เดี๋ยวนนเสี่ยวบอสโจลำเพลิน Official
โอเคนะครับเป็นไผ่เขามาชมคลิปของเสียนนท์ เสี่ยวบอสโจลำเพลิน Official ถึง วันละ 120,000 วิว มีของแจกนะพี่น้องเด้อเพิ่นสิซุ่มแจก ป้ามือละ120,000วิวต่อคลิปนี้
โอ้คักแล้วเนาะ
คือสิแบบบ่มีหม่องอยู่แล้วเจ้าคือสิลอยอยู่นี่เนาะ <laughs> เอามือละ3คลิปกับพ่อมั้ง300,000วิว <laughs> เกือบ400,000โอ้
โอ้ใครอยู่มื้อนี้ประชุม
พี่แก้มขอเหรียญบาทเนี่ย อุ้ยผู้สาวยังมาวะโอ้พี่คือรอก่อนในคลิปแท้เกือบลอยไปแล้ว <laughs> เอาเหรียญบาทไปว่าเหรียญบาทจะมีค่าเด้อฮะ
หรืออีเถียงเพิ่น หรืออีเถียงเพิ่น
บ่ได้เถียงครับผมไม่ได้เถียงแค่เอาเหรียญไว้ให้ซื่อๆ
เอ้ย อีเถียงเพิ่นบ่ได้เด้
บ่มีเถียงครับเรื่องนี้บ่มีเถียงของแบบนี้คือเถียงกันบ่ได้มักไผมักมัน <laughs> ไปแล้วไปแล้วอยู่บ่ได้แล้วของข่อยแห่งขี้ร้ายกว่าหมู่ โอเคนะพี่น้องคลิปนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อนเป็นเฮฮาพาเฮ บ๊ายบาย